เลือดนะคะเมื่อกี้นี่นอนไปนอนมาว่าจะหลับแล้วไม่ยอมหลับเพราะว่าเหนื่อย ค่ะ รักษา เท้าได้ดีมากเลยนะคะทำให้ เลือดนะคะเมื่อกี้นี่นอนไปนอนมาว่าจะหลับแล้วไม่ยอมหลับเพราะว่าเหนื่อย พอแล้ว แช่อีกประมาณสิบนาทีกว่าๆกว่าๆนะคะ <laughs> พูดก็ไม่ค่อยชัด เพราะว่าวันนี้ก็พอกหน้าดูพอแล้ว แช่อีกประมาณสิบนาทีกว่าๆกว่าๆนะคะ <laughs> พูดก็ไม่ค่อยชัด เพราะว่าวันนี้ก็พอกหน้าดูนะ <laughs> ขออนุญาตให้ดูแค่เท้านะ อย่างที่บอกว่ามันมันรู้สึกดีพอแล้ว แช่อีกประมาณสิบนาทีกว่าๆกว่าๆนะคะ <laughs> พูดก็ไม่ค่อยชัด เพราะว่าวันนี้ก็พอกหน้าด้วยหลายอย่างมาจะเข้าห้องน้ำแล้วอาบน้ำ โอเคนะคะใครจะนำไปใช้ปฏิบัติ เพื่อ อันนี้คือเหนื่อยคือร่างกายก็เหนื่อยเท้าก็น่าจะเหนื่อยด้วยเพราะชีพจรรองเท้านะคะ ดังนั้นตัดสินใจเอามาต้มน้ำนะคะว่าเวลานี้สองทุ่มครึ่งนะคะอืม สวัสดีค่ะ อาจจะหาว่าเราไม่สุภาพนะคะวันนี้งานเรา ไม่ใช่งานเยอะนะคะที่สงสัยร่างกายเราคงไม่ไหวนะคะขออนุญาตให้ดูแค่เท้านะ อย่างที่บอกว่ามันมันรู้สึกดีพอแล้ว แช่อีกประมาณสิบนาทีกว่าๆกว่าๆนะคะ <laughs> พูดก็ไม่ค่อยชัด เพราะว่าวันนี้ก็พอกหน้าดู <laughs> รู้สึกเท้าบวมค่ะต้มน้ำนะคะต้มน้ำผสม อืม ตอนนี้ผสมน้ำเปล่าน้ำเย็นนะคะ ให้มันอุ่นค่ะ รักษา เท้าได้ดีมากเลยนะคะทำให้ เลือดนะคะเมื่อกี้นี่นอนไปนอนมาว่าจะหลับแล้วไม่ยอมหลับเพราะว่าเหนื่อย <laughs> ขออนุญาตให้ดูแค่เท้านะ อย่างที่บอกว่ามันมันรู้สึกดีด้วยหลายอย่างมาจะเข้าห้องน้ำแล้วอาบน้ำ โอเคนะคะใครจะนำไปใช้ปฏิบัติ เพื่อ อันนี้คือค่ะ รักษา เท้าได้ดีมากเลยนะคะทำให้ เลือดนะคะเมื่อกี้นี่นอนไปนอนมาว่าจะหลับแล้วไม่ยอมหลับเพราะว่าเหนื่อย ทำตอนกลางคืนยังใส่เนี่ยเดิมว่าจะนอนเลยโดยที่ไม่ได้อาบน้ำเสร็จแล้วระยะหนึ่ง ดีขึ้นนะคะ โอเค นั่น รุนแรงเกินไปถ้ามันโดนไอ้นั่นเยอะอันนั้นคือความร้อนนะคะ เพิ่มนมนิดนึงอันแรกคือน้ำเปล่าไม่ได้ทำให้ด้วยหลายอย่างมาจะเข้าห้องน้ำแล้วอาบน้ำ โอเคนะคะใครจะนำไปใช้ปฏิบัติ เพื่อ อันนี้คือ เรียบร้อยค่ะ น้ำก็คงจะ สวัสดีค่ะ อาจจะหาว่าเราไม่สุภาพนะคะ ตอนนี้งานเรา ไม่ใช่งานเยอะนะคะที่สงสัยร่างกายเราคงไม่ไหวแล้วจะเข้าห้องนอนแล้วอาบน้ำนอนแต่ว่า นอนพักแล้วก็ยังไม่ไหวนะคะต้มน้ำเดือดๆนะคะก็ไม่มากแค่นิดเดียวกับการน้ำร้อนนะคะ ขออนุญาตให้ดูแค่เท้านะคะ อยากให้บอกว่ามันมันรู้สึกดีค่ะ รักษา เท้าได้ดีมากเลยนะคะทำให้ เลือดนะคะเมื่อกี้นี่นอนไปนอนมาว่าจะหลับแล้วไม่ยอมหลับเพราะว่าเหนื่อย ว่าจะเข้าห้องนอนแล้วอาบน้ำนอนแต่ว่า นอนพักแล้วก็ยังไม่ไหวนะคะต้มน้ำเดือดๆนะคะก็ไม่มากแค่นิดเดียวกับการน้ำร้อนนะคะ อุ่น วิธีการนะคะอันนี้คือเทคนิคนะคะเทคนิคในการ ดูแลตัวเองในส่วนหนึ่งเรารู้สึกดีขึ้นนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่ทำความสะอาดบ้านบ้าง <laughs> โอเคค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ด้วยหลายอย่างว่าจะเข้าห้องน้ำแล้วอาบน้ำ โอเคนะคะใครจะนำไปใช้ปฏิบัติ เพื่อ อันนี้คือ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำดูข้างนอกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ รกทุกที่ที่เป็นบ้านของเราค่ะลูกชายบอกว่าคุณแม่ เสร็จแล้วก็เอามาเทผสม เราเพิ่มนะคะเดี๋ยวเท้าเราจะเหนื่อยคือร่างกายก็เหนื่อยเท้าก็น่าจะเหนื่อยด้วยเพราะชีพจรรองเท้านะคะ ดังนั้นตัดสินใจเอามาต้มน้ำนะคะเวลานี้สองทุ่มครึ่งนะคะอืมอุ่น วิธีการนะคะอันนี้คือเทคนิคนะคะเทคนิคในการ ดูแลตัวเองในส่วนหนึ่งเรารู้สึกดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะพอขึ้นมาแล้วก็ลงไปแช่อีกครั้งหนึ่งใครจะทำตามก็ได้นะคะ อันนี้ก็ห่างหายไปเป็นเดือนสองเดือน รู้สึกเท้าบวมค่ะต้มน้ำนะคะต้มน้ำผสม อืม ตอนนี้ผสมน้ำเปล่าน้ำเย็นนะคะ ให้มันอุ่น รู้สึกเท้าบวมค่ะต้มน้ำนะคะต้มน้ำผสม อืมตอนนี้ผสมน้ำเปล่าน้ำเย็นนะคะ ให้มันอุ่นด้วยหลายอย่างว่าจะเข้าห้องน้ำแล้วอาบน้ำ โอเคนะคะใครจะนำไปใช้ปฏิบัติ เพื่อ อันนี้คือทำตอนคืนยังใส่เนี่ยเดิมว่าจะนอนเลยโดยที่ไม่ได้อาบน้ำเสร็จแล้วระยะหนึ่ง ดีขึ้นนะคะ โอเค ขออนุญาตนะปกปิดไว้สักนิดนึง เอ่อคำว่าไม่สุภาพก็คงไม่ใช่นะคะอันนี้คือวิธีการรักษานะคิดเองนะคะ สวัสดีค่ะ อาจจะหาว่าเราไม่สุภาพนะคะตอนนี้งานเรา ไม่ใช่งานเยอะนะคะที่สงสัยร่างกายเราคงไม่ไหวค่ะ รักษา เท้าได้ดีมากเลยนะคะทำให้ เลือดนะคะเมื่อกี้นี่นอนไปนอนมาว่าจะหลับแล้วไม่ยอมหลับเพราะว่าเหนื่อย ดูนะคะ น้ำเปล่าผสมเกลือนะคะ ปกติแล้วทำประจำเพราะว่าเราใส่คัชชูเป็นหลักเนาะ ทำงานเราจะไม่สุภาพนะ สวัสดีค่ะ อาจจะหาว่าเราไม่สุภาพนะคะตอนนี้งานเรา ไม่ใช่งานเยอะนะคะที่สงสัยร่างกายเราคงไม่ไหวห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำดูข้างนอกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ รกทุกที่ที่เป็นบ้านของเราค่ะลูกชายบอกว่าคุณแม่ ด้วยหลายอย่างมาจะเข้าห้องน้ำแล้วอาบน้ำ โอเคนะคะใครจะนำไปใช้ปฏิบัติ เพื่อ อันนี้คือ สวัสดีค่ะ อาจจะหาว่าเราไม่สุภาพนะคะตอนนี้งานเรา ไม่ใช่งานเยอะนะคะที่สงสัยร่างกายเราคงไม่ไหวจริงนะคะสำหรับผู้หญิงเราแล้วก็เปิดน้ำเย็นใส่นิดนึง รู้สึกว่าดีขึ้นก็เอาลงไปแช่ ประมาณนี้นะคะ รู้สึกเท้าบวมค่ะต้มน้ำนะคะต้มน้ำผสม อ ตอนนี้ผสมน้ำเปล่าน้ำเย็นนะคะ ถ้ามันอุ่น รุนแรงเกินไปถ้ามันโดนไอ้นั่นเยอะอันนั้นคือความร้อนนะคะ เพิ่มนมนิดนึงอันแรกคือน้ำเปล่าไม่ได้ทำให้เดือดให้คุณแม่ทำความสะอาดบ้านบ้าง <laughs> โอเคค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ พอแล้ว แช่อีกประมาณสิบนาทีกว่าๆกว่าๆนะคะ <laughs> พูดก็ไม่ค่อยชัด เพราะว่าวันนี้ก็พอกหน้าดูค่ะขออนุญาตนะปกปิดไว้สักนิดนึง เอ่อคำว่าไม่สุภาพก็คงไม่ใช่นะคะนี่คือวิธีการรักษานะคิดเองนะคะ ขออนุญาตให้ดูแค่เท้านะ อย่างที่บอกว่ามันมันรู้สึกดีอยู่นะคะ น้ำเปล่าผสมเกลือนะคะ ปกติแล้วทำประจำเพราะว่าเราใส่คัชชูเป็นหลักเนาะ ทำงานเราจะไม่สุภาพนะทำตอนคืนยังใส่เนี่ยเดิมว่าจะนอนเลยโดยที่ไม่ได้อาบน้ำเสร็จแล้วระยะหนึ่ง ดีขึ้นนะคะ โอเค ดูนะคะ น้ำเปล่าผสมเกลือนะคะ ปกติแล้วทำประจำเพราะว่าเราใส่คัชชูเป็นหลักเนาะ ทำงานเราจะไม่สุภาพนะคะขออนุญาตนะปกปิดไว้สักนิดนึง เอ่อคำว่าไม่สุภาพก็คงไม่ใช่นะคะนี่คือวิธีการรักษานะคิดเองนะคะ เห็นไหมคะพอขึ้นมาแล้วก็ลงไปแช่อีกครั้งหนึ่งใครจะทำตามก็ได้นะคะ อันนี้ก็ห่างหายไปเป็นเดือนสองเดือนเหนื่อยคือร่างกายก็เหนื่อยเท้าก็น่าจะเหนื่อยด้วยเพราะชีพจรรองเท้านะคะ ดังนั้นตัดสินใจเอามาต้มน้ำนะคะว่าเวลานี้สองทุ่มครึ่งนะคะอืม เรียบร้อยค่ะ น้ำก็คงจะ พอแล้ว แช่อีกประมาณสิบนาทีกว่าๆกว่าๆนะคะ <laughs> พูดก็ไม่ค่อยชัด เพราะว่าวันนี้ก็พอกหน้าดู สวัสดีค่ะ อาจจะหาว่าเราไม่สุภาพนะคะ วันนี้งานเรา ไม่ใช่งานเยอะนะคะที่สงสัยร่างกายเราคงไม่ไหวอุ่น วิธีการนะคะ อันนี้คือเทคนิคนะคะ เทคนิคในการ ดูแลตัวเองในส่วนหนึ่งเรารู้สึกดีขึ้นนะคะเดิน รุนแรงเกินไปถ้ามันโดนไอ้นั่นเยอะ อันนั้นคือความร้อนนะคะ เพิ่มนมนิดนึง อันแรกคือน้ำเปล่าไม่ได้ทำให้ดู นี่นะคะสำหรับผู้หญิงเราแล้วก็เปิดน้ำเย็นใส่นิดนึง